วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบโมเดลเอเลี่ยน Eye Guy ใน2 แมปนี้จะเป็นยังไงไปดู
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อย15เล่นเล่นไป แต่พอจะค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบนเทนอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไว้ไล่คือชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ให้ใกล้เบนเทนดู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  เวลาไว้ไล่บุกมาต้องเขาผู้กล้าเบนเทน
โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะผมวันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบเอเลี่ยน Eye Guy นะผมซึ่ง โมเดลที่เราจะมาเปรียบเทียบกันนี้ก็จะเป็นโมเดลแบบว่า 3D นะผมหรือโมเดลสมจริงนะโมเดลแบบเหมือนในการ์ตูนละกันนะผมอาจจะไม่ได้สมจริงแต่เหมือนในการ์ตูนนะครับนี่เป็น Eye Guy แล้วก็มาดู Eye Guy ใน map Arrival of Alien หรือว่า map นะ AOA กันเลยนะผม map ในตำนานนะนี่ถ้าเดินปกตินะผมก็จะแบบนี่มีสายแขนนะครับมีแอนิเมชันการเดินแล้วก็การแกว่งแขวนนะซึ่งค่อนข้างเท่เลยแหละนะผมนี่ เฮ้ยเอาจริงมันเท่มากเลยนะเพื่อนๆEye Guy ในแบบนี้คือแบบว่าดูดิซิกแพคนะผมกล้ามนะครับรายละเอียดดวงตานะผม คือจะติอะไรก็แบบหาติแทบไม่ได้เลยเพื่อนๆแบบ นะเพื่อนอาจจะมีจุดตินะผมแต่ผมไม่มีนะผมไม่มีจุดที่จะแบบว่าแบบเอ๊ะตรงนี้เอ๊ะมันตรงนี้เลยนะผมมันเท่ไปหมดเลยนะนี่ map นานแล้วนะผม map เก่าแก่ map ในตำนานยังทำโมเดลได้สวยขนาดนี้นะผม ยังขาดเรื่อง skill นะแต่ก็โหสมัยนี้สมัยก่อนทำได้ขนาดนี้มันก็สุดยอดแล้วผมอวยมากเลยแบบนี้นะ ถ้ามีใครจะมาสานต่อหรือว่าจะมีใครแบบว่าทำแบบเบ็นเท็นสักอย่างขึ้นมาต้องโมเดลประมาณนี้แล้วก็ skill โคตร skill ต้องอลังด้วย มันถึงน่าเล่นนะผมมันถึงจะมีคนเล่นได้ยาวๆนะครับแล้วก็ระบบดีๆหน่อยไม่ bug เยอะนะ แต่ดูดิแบบนี้นะครับโอ้โหนี่ bug เดินละแต่ขนาดเดินยังแบบยังน่าเล่นนะครับดูดิ นะฮะ สวยจริงนะผมสำหรับ Eye Guy ในแบบนี้นะนี่ท่าโจมตีของ Eye Guy ในแบบนี้จะเป็นการท่าแบบว่าพุ่งเหลาทิ่มพื้นนะผมต่อยลงพื้นเฉยเลยนะนี่ก็ไม่แน่ใจนะผมแต่ก็เท่นะตีอย่างนี้นะ เท่ไปหมดอะโมเดลมันสวยมันก็ดูเท่ไปหมดเลยนะฮะ จริงๆนะ ต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามต่อยสี่ต่อยห้าต่อยไปเลยโอเคมาดู skill กันเลยนะผม skill Q เนี่ยไม่มีนะ skill E นี่หุยลำแสงจากดวงตาลำแสงพิฆาตดวงตาหุยนี่นะผมเอฟเฟกต์แอนิเมชันของการใช้ skill จะดึงดวงตาออกมาจากหน้าอกด้วยนะผมนี่คือมันยืดออกมานะผมมันเจ๋งตรงนี้แหละนะผมมันไม่ได้แบบว่าปล่อยพลังเฉยๆนะมันคือแบบว่าเนี่ยนะผมดวงตาส่วนหน้าอกมันยืดออกมาแล้วก็ปล่อยพลังนะผม สวยมากเลยนะ Eye Guy เนี่ยตั้มถ้าทำดีๆนี่คือแบบโคตรเท่นะผมแต่เราตีปกติปุ๊บนี่ประมาณนี้ damage skill E ฮุชูมโอ้แรงนะผม skill แรงกว่าการตีปกตินะตั้มนี่ดูครับดู skill อ้าวตายได้ไงอ่ะอันนั้นน่าจะรีเองนะครับผมรีตัวเองเนี่ยผมชอบแอนิเมชันที่มันเอาลูกตาดึงออกมาจากหน้าอกนี่นะผมเท่มากอ่ะ skill R ก็เหมือนกันนะskill R นี่เหมือน skill กับ E เลยนะครับแล้วแต่ปุ่มจะใช้นี่ skill S เหมือนกันหมดเลย3 skill นะครับผมอันเรียกว่า skill เดียวกันเลยก็ได้แต่แค่ใช้คนละปุ่มนะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะผมE R F นะ ตัว G ไม่มีตัว Z X C ไม่มีนะครับโหก็เท่แล้วแค่นี้ก็เท่มากแล้วนะผมนี่ นะ เฮ้ยมันเท่จริงเนี่ยเพื่อนๆสวยมากอ่ะสวยจัดเลยนะผมสำหรับ Eye Guy ในแมป Arrival of Alien นะไปแล้วก็ไปดู Eye Guy กันในแมปต่อไปกันเลยนะผมไป โอเคนะผมแล้วก็มาดูโมเดล Eye Guy กันในแมป B10 Universe Collection กันเลยนะผมไปเรามาดูกันนะผมในแมปนี้จะเป็นยังไงแปลงร่างเป็น Eye Guy ฉันคือ Eye Guy ร้อยล้านเอเลี่ยนร้อยล้านตานะไม่ใช่แล้วนะครับผม นี่โอ้โห Eye Guy ในแบบนี้ก็ถือว่าเท่เลยนะผมเป็นกล้ามเป็นแน่นๆก้อนๆนะผมเดินแขนตุงแบบ แขนมันจะตึงไปไหนนะเพื่อนเดินแขนแข็งเลย <laughs> ลูกตาตรงหน้าอกนี่คือเท่เลยนะผม เอาจริงแล้วโมเดลโดยรวมของแบบนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะผมสำหรับ Eye Guy นะ Eye Guy นี่เป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่ไม่มีลูกตานะผมแต่ลูกตาจะอยู่ที่ตัวแทนไม่มีลูกตานี่หมายถึงลูกตาที่อยู่ตรงหน้านะผมจะไม่มีนะครับแต่เหมือนตรงนี้จะกลายเป็นอะไรสักอย่างหูป่ะหรือประสาทสัมผัสอะไรไม่รู้นะครับ แต่ส่วนลูกตานี่จะมีอยู่ทั่วเลยนะผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตรงแขนนะไม่รู้ว่าตรงนี้มีหรือเปล่านะครับผมตรงขาอาจจะมีตรงนั้นด้วยนะครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับไป เราก็มาดู skill กันนะไม่รู้ว่า Eye Guy ในแบบนี้มี skill หรือเปล่าเรามาลองดู skill G ก่อนเลย skill G เนี่ย ปกติจะมีนะผมแต่ว่าไม่มีนะ skill E ล่ะ Q T R F Y H โอ้โหไม่มีเลยสัก skill นะผมสำหรับ Eye Guy ในแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าไงโมเดลสวยไหมนะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าโมเดลในแบบนี้นะผม Eye Guy นะส่วนตัวแล้วก็ ผมก็ได้หมดนะครับผมถ้าสดชื่นนะครับแค่มันไม่เป็นตัวสี่เหลี่ยมก็ถือว่าสวยนะฮะ ถือว่าตั้งใจนะหรือไปเอาจากแมปไหนมาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็มานี้แล้วกันสำหรับโมเดล Eye Guy ผู้อย่างเท่น่าใจอย่างโอ้โหพี่แบบซิกมากเลยเฮ้อนะครับประมาณนี้แล้วกันนะผมเพื่อนๆชอบโมเดลนะผม Eye Guy ในแมปไหนกันใน2แมปนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างใต้คลิปนะผมส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้าไปละจ้า